รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทาร์เก็ตมีเดียกรุ๊ป ร่วมกับ เสนอ Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิต พิชิตโลก เบนดิกเบรก หนึ่งร้อย ปี แห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก Mazda ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณตูนด้วยครับมา
สวัสดีพี่ต้นด้วยครับ
เราเจอกันทุกวันหยุดแบบนี้นะครับกับผมนะบกต้นการเย็นสบายและคุณตูน
ครับ ครับ
ณัฐวุฒิดำทองสุขนะครับ วันนี้รายการ Auto Jam Holiday คุณผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีเรื่องราวดีๆในแวดวงยานยนต์มาฝากกันเช่นเคยคุณตูนครับ
โอ้โหครับ
ในสัปดาห์นี้นะฮะในเทปนี้เรามีเรื่องราวเรียกว่าเป็นความน่าสนใจ นะครับของความเคลื่อนไหวของ Mazda ในปีนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงเรียกว่า ครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Mazda เขาเปิดตัวรถนี่สองรุ่น
สองรุ่นเต็มๆ
ที่น่าสนใจนะครับก็คือรุ่นนี้เลยครับ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ
มาด้าสองนั่นเองฮะดี
Mazda สอง
เอ็น เอ ถูกส่งทอดต่อมาฮะ
นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยถึงภาพรวมของ Mazda ในช่วงปีนี้นะครับนอกจากนี้คุณตูนคุณผู้ชมนี่ครับภาพบรรยากาศการทดสอบของผมนะ
อือหือ
นิสสัน อัลเมร่าผมเองมีโอกาสได้ทดลองขับในช่วงเบรกนี้นะครับผมมีเรื่องราวของทาง Isuzu แล้วก็เป็นการสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมกีฬานะโดยเฉพาะกีฬานี่นะเบสบอล
ครับ โอ้โห
นะน่าสนใจแค่ไหนเราไปดูกันครับ
ครับผม
กลุ่ม Isuzu ในประเทศไทย โดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด มอบเงินจำนวน ห้าแสน บาท พร้อมชุดเครื่องแบบประจำทีม เพื่อสนับสนุนนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในการเข้าร่วมการแข่งขันเบสบอลระดับนานาชาติ โดยมีคุณวุฒิชัย อุดมกาญจนานันท์ นายกสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทย เป็นผู้แทนรับมอบณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษา จังหวัดปทุมธานี
えーと、我々あのいすゞがですね、えーと、タイのこのリトルリーグのサポートを、えー、し始めてからですね、じゅうななねんかん、えー、が経ちました。えーと、この、この間、えーと、このチームをサポートさせていただいたことを大変嬉しく思っています。えーと、野球はですね、えー、日本やアメリカをはじめ、えーと、いくつかの国で非常に人気を博しているスポーツなんですけれども、えーと、特にですね、えーと、規律とですね、献身性、まあ、それとチームワーク、それと計画性といった面でですね、まあ、非常にあの、えー、人の成長にですね、役に立つ要素を持っております。えーと、ぜひですね、あのタイの若い方たちにもですね、野球を通じて、まあ、そういったことを養っていただきたいと思っています。
ท่านประธานฮาตาตอบว่านะคะ อิซูซุรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาสนับสนุนทีมเบสบอลยุวชนชาติไทย ปีนี้เป็นปีที่ สิบเจ็ด นะคะ หลังจากที่ต้องหยุดไปช่วงหนึ่งในระหว่างโควิด เบสบอลนั้นเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากในประเทศญี่ปุ่น และในประเทศสหรัฐอเมริกา รวมทั้งอีกหลาย ๆ ประเทศด้วย วัตถุประสงค์ของกีฬานี้ก็คือให้เด็กฝึกรู้จักความมีวินัย ความสามัคคี แล้วก็การทำงานเป็นทีม รวมทั้งการวางแผนงานอย่างมีประสิทธิภาพ ท่านประธานและกลุ่มอิซูซุหวังว่าจะทำให้เด็กไทยตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องเหล่านี้ และเป็นประโยชน์กับพวกเขาเองในอนาคตค่ะ
การกลับมาของการแข่งขันเบสบอลยุวชนทีมชาติไทยในครั้งนี้ ทางสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทย จะนำนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เดินทางเข้าร่วมการแข่งขันเบสบอลระดับนานาชาติ รายการ ไอ บี เอ Boys South Asia Nankyu Baseball Tournament สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเปิดประสบการณ์กับคู่แข่งจากนานาประเทศ อาทิ สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย ซึ่งในโอกาสนี้ทางกลุ่ม อิซูซุ ได้มอบเงินเพื่อสนับสนุนจำนวน ห้าแสน บาท พร้อมชุดเครื่องแบบประจำทีมกับทีมเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย และได้ลงสนามอุ่นเครื่องประลองฝีมือในเกมการแข่งขัน นัดกระชับมิตรระหว่างทีมเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย และทีมผู้บริหารกลุ่ม อิซูซุ อีกด้วยค่ะ
นอกจากอีซูซุแล้วนะฮะในช่วงเบรกที่หนึ่งนี้ผมและคุณตูนก็ยังมีเรื่องราวดีๆจากปตท.มาฝากคุณผู้ชมนะจะเป็นเรื่องราวอะไรเราไปรับชมกันครับ
ครับ
นับเป็นครั้งแรกของ Innobic Nutrition บริษัทในกลุ่มปตท.เปิดตัวกัมมี่กลิ่นรสตรีผลาและโคลาแบรนด์ Innorich เคี้ยวสนุกได้ประโยชน์ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ บริษัท Innobic Nutrition จำกัด ในกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจโภชนาการเพื่อสุขภาพ ตอบโจทย์ความต้องการด้านโภชนาการของคนไทย เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่กัมมี่กลิ่นรสตรีผลาและโคลาแบรนด์ Innorich ครั้งแรกของกลิ่นรสสมุนไพรตรีผลา ในรูปแบบกัมมี่ที่เคี้ยวสนุกครบรสในการดึงจุดแข็งสมุนไพรไทยตรีผลา ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ปรับสมดุล ผสานความหอมของกัมมี่กลิ่นรสโคลา ทานง่าย ได้ประโยชน์ เดินหน้าเตรียมกลยุทธ์ รุกตลาดคนรุ่นใหม่และวัยทำงาน ด้วยพรีเซนเตอร์หนุ่มอารมณ์ดี มาริโอ เมาเลอร์ เจ้าของนิยาม รสชาติมันโอ ดร.บุรณินทร์ รัตนสมบัติ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานบริษัทปตท.จำกัด มหาชน และประธานกรรมการบริษัท อินโนบิก เอเชีย จำกัด เปิดเผยว่า อินโนบิก เอเชีย ได้จัดตั้งบริษัท อินโนบิก นูทริชั่น จำกัด ดำเนินธุรกิจโภชนาการทางการแพทย์ Medical Nutrition และโภชนะเภสัช Nutraceutical อย่างครบวงจร เพื่อต่อยอดงานวิจัยและการพัฒนาผลิตภัณฑ์โภชนาการสุขภาพออกสู่ตลาด เพิ่มความหลากหลายให้กับผู้บริโภค และสร้างมูลค่าให้เศรษฐกิจไทย และด้วยการเป็นบริษัทของคนไทย ที่เล็งเห็นศักยภาพของสมุนไพรไทย ประกอบกับปัจจุบันผู้บริโภคหันมาให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เป็นอีกทางเลือกในการบริโภค เราจึงมีความตั้งใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรดั้งเดิมของไทย เป็นขนมทานเล่นที่ได้คุณภาพมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล หนึ่งในเป้าหมายสำคัญคือการสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับคนทุกเพศทุกวัย ได้ทดลองขนมรูปแบบใหม่ โดยใช้ข้อจำกัดของรสชาติสมุนไพรเป็นแรงบันดาลใจ และความท้าทายในการพัฒนาผลิตภัณฑ์กัมมี่ กลิ่นรสตรีผลาและโคลา ภายใต้แบรนด์ Innolich ให้อร่อย ทานง่าย และยังได้ประโยชน์อีกด้วย ซึ่งความตั้งใจนี้พิสูจน์ได้จากการได้รับรางวัลระดับโลกอย่าง Superior Taste Award สองพันยี่สิบสาม จาก International Taste Institute ที่เป็นเครื่องการันตีรสชาติความอร่อย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์ประวิตร อัครเสรีนนท์ หัวหน้าสถานการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เผยถึงสรรพคุณของสมุนไพรตรีผลาว่า ตรีผลามีส่วนผสมจากผลไม้สามชนิดคือ มะขามป้อม ให้วิตามินซีสูง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ สมอไทย มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบขับถ่าย และสมอพิเภก ให้คุณสมบัติในการปรับสมดุลธาตุ เภสัชกรกิตินัท สอนพิญญา กรรมการผู้จัดการบริษัท อินโนบิก นูทริชั่น จำกัด กล่าวว่า อินโนบิก นูทริชั่น มุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นทางเลือกใหม่ของคนรุ่นใหม่ ในรูปแบบของกัมมี่กลิ่นรสสมุนไพร ทานสนุก เคี้ยวง่าย รสชาติอร่อย กลุ่มเป้าหมายเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ จึงได้ดึงนักแสดงหนุ่มมาริโอ เมาเลอร์ มาเป็นพรีเซนเตอร์ ด้วยบุคลิกขี้เล่น สนุกสนานของมาริโอ ที่ตรงกับคาแรคเตอร์ของกัมมี่อย่างกลมกล่อมลงตัว จึงเหมาะที่จะเข้ามาเสริมความสนุกของแบรนด์ และส่งต่อไปยังกลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดี สัมผัสความอร่อยสไตล์ใหม่ในราคาซองละ สามสิบแปด บาทได้แล้ววันนี้ที่ท็อป กูเม่มาร์เก็ต จิฟฟี่ วิลล่ามาร์เก็ต ฟู้ดแลนด์ ฟาซิโน หรือ Innobic Official Store ใน Shopee Lazada และ TikTok Shop สามารถติดตามโปรโมชั่นและกิจกรรมพิเศษต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อินโนลิช
Auto Jam Holiday.